ถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะมีการศึกษานโยบายที่นำมาสู่การเก็บภาษีหรือค่าธรรมเนียมมันถึงเวลาหรือยังที่คนได้ประโยชน์อาจจะต้องแบ่งปันบางอย่างและเรามาสู่ความยั่งยืนถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะมีการศึกษานโยบายที่นำมาสู่การเก็บภาษีหรือค่าธรรมเนียม เราให้ใช้ของฟรีมานานแล้วนะครับ เราพัฒนาท่องเที่ยวตั้งแต่ 03 04 6-70 ปีเราให้ใช้ฟรีตลอดเราเคยจ่ายเงินคืนให้หาดมาหรือยัง ไปฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยว อย่าลืมนะครับจัดท่องเที่ยวยังไงคนท้องถิ่นต้องมีที่เที่ยวที่พักผ่อน ถ้า concept ที่ถูกต้องเราดูแลบ้านเมืองที่ดีและเราค่อยแบ่งปันให้คนอื่นเที่ยวเมื่อแบ่งปันคุณมาใช้ได้ประโยชน์คุณก็ต้องจ่าย ตรงนี้ครับผมกับทีมของนักเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะศาสตราจารย์ดร.นุสักก็จะพูดตลอดอย่างผมได้ทำ compare ให้เห็นระหว่างบาลาลิกที่ผมไปเรียนเนี่ยพาม่ามายองกาเนี่ยเขาก็มีภาษีท่องเที่ยวเขาเก็บภาษีไม่เยอะครับกับคนเข้าพัก เขามีเงินอยู่ 200-300 ยูโรที่จะพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนมากขนาดไหนก็เอา40 บาทคูณ ถ้าเราต้องการความยั่งยืนเราปฏิเสธไม่ได้เราต้องมีงบประมาณครับเราบอกว่าเราต้องการห้องน้ำดีๆเมื่อก่อนนี้เราไม่มีห้องน้ำเนาะเดี๋ยวนี้ต้องขอบคุณปั๊มน้ำมันเราต้องการห้องน้ำที่สะอาดแต่ เราเคยตั้งคำถามไหมครับว่าใครเป็นคนแบกรับในการดูแลต้องมีคนมาเช็ดมีคนมาทำความสะอาดตลอดเวลาลองสังเกตเวลาลงห้องน้ำดูพอเราออกปุ๊บจะมีคนเข้าไปเลยทุกอย่างมีต้นทุนไหมครับเหมือนกับที่นักเศรษฐศาสตร์พูด ดังนั้นตรงนี้ครับมันมีบางคนในสังคมกำลังแบกอยู่มันถึงเวลาหรือยังที่คนได้ประโยชน์อาจจะต้องแบ่งปันบางอย่างและเรามาสู่ความยั่งยืนนะครับตรงนี้ประเด็นตรงนี้คือสำคัญเรื่องตรงนี้มากกว่า แล้วยิ่งท่องเที่ยวลงไปในชุมชนลงไปในท้องถิ่น ท้องถิ่นมีงบประมาณพัฒนาตัวเองไม่เยอะหรอกครับ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนถ้าเขาไม่มีส่วนนี้มาช่วย